สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับมาอยู่กับทัวร์เคเป้คนเดิมนั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับ แล้วก็มาอยู่ใน Craftman กันนะครับผมผมเคยแบบลงแบบรีวิว Craftman ไว้นะครับผมก็ เอ่อวันนี้ผมก็จะมาเล่นแล้วแหละเออเราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันดีกว่าตามจริงผมก็อยากแบบ อยากให้เข้าเกมเลยมันแต่ต้องแนะนำให้ทุกคนก่อนนะครับผม เข้าเลิกกันเลยดีกว่า แล้วก็จะไปสร้างโลกแล้วก็เล่นกันเลยนะครับผม ตัดครับ อ๋อ นี่ไงเข้ามาแล้ว ขุดไม้กันดีกว่า เออมัน มันสมจริงเกินไป มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ Minecraft มันคือ Craftman มันไม่ชินเลย มันต้องมีลูกศรนะ ปกติมันจะมีลูกศร เพิ่งมาเล่นอย่างนี้ไม่ตั้งค่าอะไรเลย What the f ใช่ไหมปะ ตอนนั้นเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ย Jesus ว้า ว้า อย่าไปดิ มา เอามาเลยค่ะได้อ๋อนี่ ครับ โต๊ะครับหนึ่งอันไม้สติ๊กหนึ่ง โอเคโต๊ะครับ กูช้าจังวะ เสียวตูดนะเนี่ย วัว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  แล้วไม่ข้ามไงหรอก ตอแหล สัตว์พวกนี้มันทำอะไรรถได้นั้นผมว่า ผมน่าจะเสร็จแล้วนะ ไง ไม่ค่อยถนัดเลยฮะ ผมพูดน้อยหน่อยแล้วผมเป็นคนไม่พูดมากเท่าไหร่ ไม่พูดมากได้ยังไง เดี๋ยวขุดถ่านก่อนแล้วเราก็จะไปทำนี้กันถ้ามันมืดผมจะแลบรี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 บแอบเลย แลบแอบ แลบแอบมาจากไหนอุ้ย ขุดด้วยเผื่อได้เหล็ก เอ้ยขุดนานจังฟะดีกว่า ค่อยมาเก็บมันนี่ monster ตัวไหนมาซื้อจ่อเราตอนตอนเที่ยงคืนแล้ว กฎของการกินเนื้อย่างตอนเที่ยงคืน ว่าจะไม่ได้ยินเสียงบางอย่างในเกมมากเกินไปนะครับผมเดี๋ยว มันจะ ปวดบังพิวทิวทัศน์ของโลกเรากัน เอ่อ เอ่อ ว้าว อุดติครับ ผมลืมหาขนแกะด้วย ชิบหายชัวร์ ผมอันนี้ไปวางไว้ไหนได้ มันคุมด้วยดิมันวางไว้ไหนได้เป็นฝา เอาแล้วนะมันแล้วกัน เออผมไม่ได้เอาเตียงมาด้วยดิ มันเป็นอย่างนั้นอะ โอเคเราออกไปเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย Jesus อย่าเข้ามานะ อย่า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 พี่ชายพี่ชาย ผมคับเตียงเลยดีกว่า พี่ชาย เราเป็นญาติกันจากว่าเนี่ยเอาไงเดี๋ยวแบบเราไงจำได้เหรอ อ๋อ แล้วผมขุดแล้วพี่ชายไม่ต้องมาไม่ต้องมารบกวนผม เอาพี่ขุดตรงนี้ไหม ก็จะหา อ่ะ เจอไหม ไม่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  ตรงนี้ ก็เอาตั้งไว้ตรงนี้ ออก แล้วก็เอาหินมา หินน่ะหินอ่ะ หิน เนี่ยพื้นสวย มันบล็อกเดียวกันหรือเปล่า ลองขุด เฮ้ยเหล็ก จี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 เล็กเล็กเล็ก เร็วเร็ว เร็วเร็วเล็ก ไม่ได้ว่าเลยเด็กก็ โชคดีโชคดีเจ้าเล็ก แค่หกก้อนเนาะ เราก็ถือว่าโชคดีก็แล้วกัน ไม้พอไง โอ้ย ได้โลแล้ว ก็วางโลได้ไหม อย่ามาสู้กับผมถ้าไม่รู้ว่าคนนี้คือใคร กินเป็นอาหารเช้าเลย ครับหวานไม่ครับตั้งแต่แรก เดี๋ยวคิปเปอร์มาแล้ว กลัวนะอย่าเข้ามานะ มือและอันใหญ่ มีเหล็กให้ไหม สักหน่อยก็ดี มีแต่กรวดอะ และก็ถ่าน เฮ้ยนั่นเหล็กเปล่า ใช่ใช่เหล็กด้วย อ่า ตกมาไม่ตายก็บุญแค่ไหนแล้ว แล้วจะขึ้นไปยังไงล่ะทีนี้ สวยแล้วไง สวัสดีครับ ก็ไม่ได้หวาดกลัว เชี่ย สวยแล้วไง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  ควายอะไรเนี่ยมาขุดตรงเนี้ย ว่าไม่ได้ว่าเดินผิดอะ อย่า ควายอะไร ควายอะไร ควายมาควายแล้วเหรอครับ มาดิมาดิ มาดิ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  ตายแน่ ตายชัวร์ โอ้โห ถ้าคือไม่คิดสงสัยว่าถ้าตกลงไปเนี่ยเราจะรอดก็ได้ แต่คือเจอแบบนี้น่าจะไม่รอดนะ ที่นี่ ซึ่งก็สงบสุขมากๆเลย เอ่อ ออกแบบ แล้วผมก็ไปขุดแร่มากมายมาเลยนะ ผมก็คือคือลืมกดอัดเยอะมากเลยนะ ก็ ยังไงดีอ่ะ ลืมกดอัด มันน่าจะผ่านมาสักสองวันได้หรือเปล่า สองวันได้ เออ นั่นแหละ ผมลืมกดอัดนะครับผม ก็ขอประทานโทษด้วยเอ้ยด้วยกันแล้วครับผม นี่อะไรเนี่ย What the fuck ชาวบ้านแถวนี้มันทำงานเถื่อนนะ แล้วทีนี้เอาไงต่อ คือบ้านก็สร้างไม่เป็น แต่ก็ไม่อยากจะแย่ง บ้านของชาวบ้านเขากัน ก๊อปได้ไหม ผมสร้างเลยดีกว่า อ่า เป็นบ้าน อย่างนี้ เสา เอาหมดผมปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็ ใส่ไม้ไปด้วย ใส่ หิน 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 มาเว้ย ผมสร้างบ้านไม่เป็นด้วย อ่า ไม่เป็นอะไรด้วยนะ ก็เอาวันนี้เป็นหนึ่ง ผมเป็นยังไงก็ช่างอะผมไม่สนว่า บ้านผมดูดีไม่ดูดีก็ช่างว่าผมรู้ฝีมือตัวเองว่ามันแย่ขนาดไหน ขอบคุณที่คุณมาร่วมกันสนใจว่าเออฝีมือผมแย่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ อ่ะแล้วก็กดตรงนี้ ตรงนี้ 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 ไม่ เป็นช่าง โอ๊ย โอ้ยก่อน อือฮึ แล้วก็แปรรูปนะ แปรรูปสักหน่อยก็ดีนะเพื่อน อ่า เอาไป เหล็ก โอ้เหล็กดีๆซื้ออันนี้ เหล็กดีๆโอ้ โหกดอีก เอาสมองส่วนไหนคิด ส่วนกลางแล้วก็ส่วนท้าย ส่วนที่พ่อให้และแม่ให้ โอ้ชาวบ้านฉลาดเอาสแลบมาวางซะด้วย monster จะได้ไม่เกิดด้านบน แต่ผมไม่ กดช่องแม่ม มีทรายไหมเนี่ยแถวเนี้ย มันควรมีทรายสิ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเนาะ สระน้ำที่ผมผ่านโอ้ยนี่ ทรายโอ้บ้านผมมันไม่แตกต่างจากใครเลยครับ มองยังไงก็รู้บ้านผมอะนะ โอ้มองได้ชัดเจน ดูจากดาวอังคารก็รู้ว่าบ้านเรา ชัดมากมัน ทุบอย่างนี้มันเสียเวลา คุณเคยรู้จักหรือไม่ว่าการที่ไม่ทำให้มันเสียเวลาเนี่ยมันทำยังไง จะสอนให้ดูน้อง นี่ก็แค่ต่อตัวไปสูงสูง ถ้ามีมันหักผมไม่ไม่มีชีวิตรอดแน่ ลืมคราฟเลย อย่าหักตอนนี้เถอะแม่คุณ จะไม่รอดเอา ไม่รอดเอาพี่ชายพี่ชายจะ อ๋อผมหิว ผมก็โดนตัวอะไรสอย โอ้ย ที่ที่พกมาหามาด้วย แล้วโดนตัวอะไรสอยซะละ กลัวอยู่ว่าจะตายตรงนี้ ตลอดกาลตลอดไปแล้วผมก็จะกลายเป็นดีมในที่สุดอะ ดีมซาเวอร์ ดีมสามารถช่วยคุณได้